โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในช่อง GPF TH อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ในแมป Blox Fruits อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะผมก็จะมาแจกโค้ดที่มันเหลืออยู่ให้หมดนะครับผมทุกคน ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ไปดูโค้ดที่เหลือกันเลยนะครับผมทุกคน โอเคครับสำหรับโค้ดแรกนะครับผมก็ใส่ตามผมได้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับผมทุกคนโค้ดแรกนะครับผมใส่ไปได้เลยนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ จะได้รับ EXP คูณ2เพิ่มมาอีกผมก็ไม่รู้กี่นาทีนะครับผมทุกคนก็ไปดูโค้ดต่อไปกันเลยนะครับผมทุกคน โอเคครับผมสำหรับโค้ดต่อไปนะครับผมก็ใส่ตามผมได้เลยนะครับนี่นะครับผมทุกคนใส่ไปเลยนี่นะครับทุกคนเราก็จะได้ EXP คูณ2เพิ่มมาอีกประมาณ20นาทีนะครับผมทุกคนประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะขอ ใส่ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนก็จำไว้นะตอนนี้ EXP คูณ2มีอยู่2ชั่วโมง49นาทีนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตอนจบคลิปกันนะครับผมว่า EXP คูณ2มันจะมีเท่าไหร่นะครับผมทุกคนคลิปนี้ก็แจก EXP คูณ2เช่นเดิมนะครับทุกคนก็ไปดูโค้ดต่อไปกันเลยนะครับผมทุกคน โอเคครับสำหรับโค้ดนี้นะครับผมก็เป็นโค้ดที่3แล้วนะครับผมทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับผมนี่นะครับใส่ไปเลย นี่นะครับผมก็ใส่ได้นะครับผมไปดูโค้ดต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาต่อกันโค้ดที่4เลยนะครับผมทุกคนนี่นะครับผมก็ใส่ไปได้เลยนะครับฟึบนี่นะครับผมใส่ได้นะครับผมขึ้นสำเร็จ ไปดูโค้ดต่อไปกันเลยครับ โอเคครับสำหรับโค้ดนี้นะครับผมก็โค้ดที่เท่าไหร่แล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเราก็จะมาใส่กันเลยนะครับทุกคนนี่นะครับผมใส่ไปเลยปึ๊บใส่ได้อีกแล้วนะครับโอ้โหคลิปนี้ใส่ได้ทุกโค้ดเลยเหรอครับเนี่ยไปดูโค้ดต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับโค้ดต่อไปนะครับผมก็นี่เลยนะครับผมใส่ไปได้เลยนะครับผมนี่ใส่ได้อีกแล้วนะครับผมทุกคนก็ไปดูโค้ดต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับผมทุกคนแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับผมทุกคนเพื่อการไปไวมาไวหน่อยนะครับผมทุกคนวันนี้ผมก็ไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่นะครับผมใส่ไปเลยนะครับผมนี่นะครับ ใส่ไปโอเคใส่ได้อีกแล้วนะครับผมไปดูโค้ดต่อไปกันเลยใครวะเนี่ย มันจะมาตีผมเฉยเลยผมเวล1เองอะไรเนี่ย โอเคครับสำหรับโค้ดต่อไปนะครับผมก็นี่เลยครับใส่ไปเลยฟึบดีใส่ได้อีกแล้วโอ้โหใส่ได้ทุกคนเลยทุกคนตอนนี้ XP คูณ2เรามันจะ5ชั่วโมงแล้วทุกคนคิดดูเลยโอ้โหได้มาอย่างเยอะเลยนะครับผมทุกคนก็ไปดูโค้ดต่อไปเลยครับ โอเคครับผมทุกคนก็โค้ดนี้ก็เป็นโค้ดสุดท้ายแล้วนะครับผมทุกคนก็ก่อนที่จะไปดูกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนก็มาใส่กันเลยนะครับผมสำหรับโค้ดสุดท้ายของเรานะครับผม นี่นะครับใส่ไปเลย นี่แลกรับฟึบนี่นะครับผมทุกคนก็เป็นอันหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทุกคนสำหรับโค้ดคูณ2ที่ผมจะมาแจกนะครับผมทุกคนก็ ทั้งหมดนะครับผมรวมกับคลิปที่แล้วด้วยนะครับผมทุกคนก็รวมกันทั้งหมดก็ประมาณ 5 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับผมทุกคนหรือว่ามากกว่านั้นผมก็ไม่แน่ใจนะ5 นาทีผมหักไปแบบ เป็นยังไงอะเป็นค่าตอนใส่โค้ดนะเป็นเวลาตอนใส่โค้ดอะไร ขออภัยครับผมทุกคนก็ลิ้นพันนิดหน่อยครับผมก็เป็นแบบเวลาใส่โค้ดอะไรแบบนี้นะครับผมทุกคนก็เสียเวลาไปนิดหน่อยนะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมรวมๆก็ได้ประมาณ 5 ชั่วโมงกว่าๆแล้วครับผมทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมทุกคนอยาก 10,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมทุกคนก็ช่วยๆกันด้วยนะครับผมทุกคนเอื้อมมือไปกดปุ่ม กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมทุกคนไปแล้วครับเดี๋ยวมีโค้ดแมปอะไรมาแจกเดี๋ยวผมจะรีบมาแจกให้เลยนะครับทุกคน